สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสวน ยางพาราสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดถนนลาดยาง ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะครับ สวนยางแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมด 21 ไร่ 3 งาน 65 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง ไม่ไกลจากถนน4เลนสาย 344 บ้านบึงแกลงด้วยนะครับ เข้ามาเพียง 1.5 กิโลเท่านั้น ถึงที่ดินเลยนะครับ แยกจากถนน 344 เข้ามา 1 กิโลครึ่งเท่านั้นนะครับ เป็นทางลาดยาง ผ่านหน้าที่ดินเลยนะครับ ติดถนนลาดยางยาวถึง 195 เมตรนะครับ ตัวที่ดินก็เป็น รูปแปลง เกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ รูปแปลงสวยเลยนะครับ เข้ามาจากถนน 344 เพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้น ยางพาราเต็มพื้นที่เลยนะครับ 21 ไร่ 3 งาน 65 ตารางวา ยังไม่เปิดกรีดนะครับ ยางเปิดกรีดได้แล้วนะครับ อายุ 7 ปี ก็ ราคาเจ้าของตั้งขายไว้ที่ไร่ละ 490,000 บาทนะครับ มาดูแล้วชื่นชอบก็ยินดีพาต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยนะครับ ดินก็เป็นดินแดงสวยเลยนะครับ จะพัฒนาเป็นสวนผลไม้หรือว่า
ซื้อเก็บเก็งกำไรก็สวยนะครับ แปลงนี้เพราะอยู่ไม่ไกลถนน4เลนสาย 344 นะครับ เข้ามาเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รูปแปลงก็สวยเลยครับ
ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง 147 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ปลูกยางพาราไว้เต็มพื้นที่เลย ตัวที่ดินก็จะสูงกว่าถนนลาดยางด้วยนะครับ พื้นที่ตัวที่ดินสูงกว่าถนนลาดยาง เล็กน้อยนะครับ รูปแปลงก็ดังรูปเลยนะครับ ติดทางสาธารณะสองด้านนะครับ ติดทาง ลาดยางนะครับ 195 เมตร แล้วก็ด้านข้างติดทางสาธารณะเป็นทางดินแดงนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0890986866 0656654979 นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง รบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจาก อันตรายต่างๆทั้งปวงเลยนะครับ ขอบคุณครับ